โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะ ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลัก เมื่อดวงอาทิตย์แผ่รังสีมายังโลก จะมีชั้นบรรยากาศที่คอยปกป้องไม่ให้รังสีของดวงอาทิตย์แผ่มายังพื้นผิวโลกได้ทั้งหมด อีกทั้งโลกยังมีกระบวนการอื่น ๆ ที่คอยรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เมื่อโลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์แล้ว จะปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นกลับสู่อวกาศทันที ซึ่งมีกระบวนการทั้งหมด สอง กระบวนการ และในคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการรับและปลดปล่อยจากพลังงานดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก บรรยากาศและเมฆค่ะ ดังภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ ลูกศรสีเหลืองจะแทนรังสีคลื่นสั้น และลูกศรสีแดงจะแทนรังสีคลื่นยาว อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า จะอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการรับและปลดปล่อยพลังงานรังสีคลื่นสั้น จากดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก บรรยากาศและเมฆ อย่างแรกเลยนะคะ พลังงานที่โลกได้รับมาจากดวงอาทิตย์เนี่ย ซึ่งรังสีจากดวงอาทิตย์เป็นรังสีคลื่นสั้นตามลูกศรสีเหลืองดังภาพเลยนะคะ ผ่านมายังโลกด้วยกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการแผ่รังสี คิดเป็นปริมาณร้อยละร้อยนะคะ เมื่อพลังงานดวงอาทิตย์เข้ามาสู่บรรยากาศของโลก ทั้งเมฆและองค์ประกอบต่างๆ ที่อยู่ในบรรยากาศ รวมทั้งพื้นผิวโลกจะสะท้อนรังสีส่วนใหญ่ที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าช่วงคลื่นแสงกลับสู่อวกาศ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพลังงานที่เหลือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะถูกดูดกลืนโดยบรรยากาศ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และถูกดูดกลืนโดยพื้นผิวโลก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังรูปเลยค่ะ และดิฉันนางสาวรุ่งนภาแนบชิด เลขที่ ยี่สิบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตร ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ